สวัสดีชาวราศีสิงห์ทุกท่านเลยนะคะ คลิปนี้ของพลังงานชาวราศีสิงห์เรามาดูซิว่าเรื่องด่วนที่สุดที่คุณต้องรู้ตอนนี้ก่อน ที่มันจะเกิดขึ้นในอีกสามวันนะคะ ขอเรื่องด่วนของชาวราศีสิงห์ค่ะ เรื่องด่วนของ ชาวราศีสิงห์นะคะ เรื่องด่วนในสามวันนี้ของชาวราศีสิงห์ใบแรกเลย The Star นะคะ การฟื้นฟูแล้วก็ The Sun โหไม่มีอะไรที่ ที่เป็นไปไม่ได้ นี่คือ The Star The Sun สิ่งใหม่ๆ เขาเรียกว่าฟื้นฟูเรื่องของการงาน การประสบความสำเร็จ การมีชื่อเสียง หรือว่าการเติบโตนะคะ กิจกรรมใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้น ความพุ่งชนเรื่องราวข่าวเซอร์ไพรส์ที่ไม่คาดคิดคาดฝัน หรือเรื่องที่คุณกำลังทำ กำลังรอคอย มันจะรู้สึกว่าได้รับข่าวดีข่าวเซอร์ไพรส์ สิ่งที่ไม่คาดคิดกำลังจะเกิดขึ้น เช่นอาจจะรู้สึกว่ามันจะฟื้นฟูได้ไหม มันจะเป็นไปได้หรือเปล่า แต่มันรู้สึกว่าได้รับข่าวดี ได้รับเกณฑ์ในทางที่ดี ได้รับความชัดเจน ความกระจ่าง ได้รับอะไรใหม่ๆที่รอคอย การเริ่มต้นใหม่จริงๆ เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องราวสีสันแห่งสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณรอคอยมานานแสนนานเหลือเกินที่มันกำลังจะเกิดขึ้น หรือว่าทำมาแล้วผลลัพธ์มันกำลังจะเกิดขึ้น ฟื้นฟูเรื่องของอนาคตที่ดีกว่า ความรัก การงาน ธุรกิจ การเงินที่กำลังที่จะเป็นไปทางที่ดี เขาเรียกว่าสุขนะคะ มีความสุขกับสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ รู้สึกมันคล่องขึ้น โฟลว์ขึ้น เป็นไปทางที่ดีมากขึ้น ได้รับข่าวที่ไม่คิดว่าจะได้ผลตอบรับผลตอบแทน เกินความคาดหวังก็ได้เช่นกัน นี่คือเรื่องราวที่เซอร์ไพรส์มากๆเลยนะคะ ขึ้นคู่กันแบบนี้ สิ่งที่คุณมีพรสวรรค์พรพิเศษ แล้วก็สิ่งที่คุณกำลังทำไม่ว่าจะเป็นจ็อบเป็นงานเป็นอะไรก็ตาม ยิ่งเดินทางในสิ่งที่เป็นตัวคุณตัวตนของคุณเอง ยิ่งเดินทางในสิ่งที่ทำให้รู้สึกว่ามันใช่ พอมันใช่ปุ๊บในในเครื่องมือของหน้าที่การงานนั้นรู้สึกมันปังค่ะ มันเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์มากๆเลยนะคะ แล้วก็เติบโตอย่าง หาไม่ได้จริงๆกับโอกาสนั้นๆนะคะ เช่นอยู่ๆก็มีโอกาสเซอร์ไพรส์เข้ามา อยู่ๆก็มีงานจ็อบเข้ามา มีเรื่องดีๆเข้ามา มีสิ่งที่รู้สึกว่าทำให้แฮปปี้ แล้วก็มีความสุขมากๆเลย และไม่ว่าคิดจะจะคิดทำอะไร จะคิดลงทุนอะไร จะคิดเริ่มต้นอะไร คุณจะได้เริ่มต้น คุณจะต้องถึงเวลาที่คุณจะต้องเริ่มต้นลงมือทำได้แล้ว ออกไปหาสิ่งใหม่ๆกับตัวเองได้แล้ว ออกไปผจญภัยกับเรื่องราวใหม่ๆ ชีวิตใหม่ๆต้องการ และอาจจะมีโอกาสที่เป็นโอกาสใหม่ๆเข้ามาหาคุณด้วยนะคะ เป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่ เป็นโอกาสที่ไม่คาดฝัน มีเรื่องราวตื่นเต้นที่เข้ามาท้าทาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไรก็ตาม เพราะฉะนั้นก็จะเกิดการฟื้นฟู แล้วก็จะเกิดในเรื่องของความประสบความสำเร็จเกิดขึ้นค่ะ และเป็นข่าวดีมากๆเลย เตรียมรับกับสิ่งที่คุณรอคอยได้เลยนะคะ ชาวราศีสิงห์ เรื่องด่วนของชาวราศีสิงห์ค่ะ สามวันนี้นะ ก่อนที่คุณจะต้องรู้ สามเหรียญค่ะ คือการวางแผน การวางแผนในชีวิต การปรึกษาหารือ การพูดคุย การเจรจาการต่อรองนะคะ ที่จะเกิดขึ้น หรือการได้ก้าวเข้าสู่ความฝันของคุณ ไม่ว่าความฝันนั้นจะคืออะไรก็ตามนะคะ ยิ่งโดดเด่นมากๆกับอาชีพการงานที่ออกมาจากสิ่งที่คุณมีความสุข สิ่งที่คุณสนใจ ออกมาจากการ create design ความคิดสร้างสรรค์ไอเดียใหม่ๆ หรือว่า เอ่อ ใช้ทั้งความคิด ใช้ทั้งแรงบันดาลใจ ใช้ทั้งความสุข คือเป็นตัวตนของคุณเองอะค่ะ personal branding ของคุณจะทำให้คุณได้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน การเติบโต การได้แตกยอดความคิด แตกยอดทางธุรกิจไปแบบนั้นเลยทีเดียว แล้วก็เรื่องของการ การมีอะไรที่ลงรายละเอียด ดีเทล กับชีวิตในทุกเรื่องสำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากที่จะแบบจดอะไรกับตัวเองจดได้เลย เขียนลงมือจดบันทึกไว้ แล้วมันจะเห็น part ข้างหลังที่คุณนำ part ข้างหลังนั้นมาปรับไปใช้ในอนาคตได้เช่นกันนะคะ อยากจะเริ่มจะอยากอยากที่จะทำอะไรลงทุนกับอะไร ไม่ลองก็ไม่รู้นะคะ และประสบการณ์นั้นจะทำให้คุณประสบความสำเร็จแบบยิ่งใหญ่กว่านะคะหกดาบที่เกิดขึ้นเพราะอะไร เพราะทุกอย่างมีอุปสรรคเสมอ อุปสรรคคือความคิดของเรา คิดเยอะ คิดมาก คิดหนัก คิด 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 แต่ไม่ทำอะไรเลย มันก็กลายเป็นรู้สึกว่า เหนื่อย ล้า ท้อ ท้อใจ ความคิดเยอะทำให้เรา ทำให้เราท้อใจนะคะ ใช้ความรู้สึก แล้วก็ใช้การวางแผน ไม่ลองทำก็ไม่เรียนรู้ ทำไปทีละ step ค่ะ step หนึ่ง step สอง step สาม ถ้ามันไม่ดี ถ้ามันไม่ใช่ แม้ว่ามันจะต้องใช้เวลาใน ในการที่จะเดินหน้าต่อไป อุปสรรคต่างๆนานามากมาย มัน มัน มันเกิดอุปสรรค เกิดการสะดุดได้อยู่แล้ว เกิดความกังวล เกิดความคิดมากได้อยู่แล้ว แต่ว่าเราจะต้องมองข้ามผ่านมันไป แล้วก็ลองวางแผนใหม่ซิ ลอง plan ใหม่ซิ เพราะฉะนั้นอะไรที่ไม่ดี อะไรที่คลุมเครือ คุณจะได้ตัดสินใจชัดเจน และจะได้ลงมือ ได้หา ได้เห็นทางออก ได้เห็นช่องทางอะไรเกิดขึ้น ได้รับการติดต่อ การคุย การเจรจา การปรึกษาหารือ การพูดคุยเกิดขึ้น ได้รับสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะ คือมันเป็นสิ่งที่ที่เหมือนกับว่าบางอย่างที่ต้องลงทุนกับตัวเองด้วย เช่นอาจจะรู้สึกว่าอยากได้โอกาสใหม่ๆกับตัวเอง ต้องลงทุนกับตัวเองแล้ว ลงทุนกับการเรียนรู้ตรงนี้ เสริมตรงนี้ ทำตรงนี้ หรือว่ามีงานหลักอยู่แล้วก็มีจ็อบเสริมขึ้นมานะ เป็นจ็อบที่เรารู้สึกว่าเราสนใจเราชอบ สิ่งสิ่งนั้นไม่ว่าจะเป็น เอ่อ งานอดิเรกอะไรก็ตามที่ทำแล้วรู้สึกว่า เออ มันได้เงิน ทำแล้วมันเป็นสิ่งเสริมที่ทำให้เรามีความสุขจริงหลังจากนั้น มันก็จะเป็นเรื่องของการทำเงินให้คุณมากขึ้นนะคะ ราศีสิงห์ Hermit ค่ะ บางอย่างก็อาจจะดู อาจจะดูนิ่งๆในช่วงนี้นะคะ อาจจะดูน้อยๆ อาจจะเบื่อๆ แต่บางสิ่งที่รู้สึกว่า ถึงเวลาที่คุณจะต้องออกไปค้นหาอะไรกับตัวเอง ค้นหาความสุขของตัวเอง ค้นหาความคิดของตัวเอง บางอย่างที่รู้สึกว่าสับสนวุ่นวาย ที่มันเป็นสิ่งลบๆยังไงก็ตาม อาจจะต้องหาเวลาคุยกับตัวเองอยู่กับตัวเอง ปิดโหมดความวุ่นวายลงไม่ว่าจะเป็นโหมดในเรื่องของสิ่งแวดล้อมรอบตัวนะคะ คุยกับตัวเองดูซิว่าเราจะเป็นไปทางไหน เราจะใช้สีสันแรงบันดาลใจของตัวเองทำยังไง เราจะคิดโปรเจกต์ได้ยังไง จะเริ่มต้นต่อไปได้อย่างไร ความเงียบ ความสงบ สติสมาธิจะนำคำตอบมาให้กับคุณ บางอย่างที่ไพ่กำลังสื่อถึงการแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่มากๆออกมาจากตัวคุณ เมื่อคุณรู้สึกว่า กำลังขาดความสุขหรือมองหาอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ที่ไม่ใช่ตัวตนของตัวเอง ที่ไม่ใช่การเติมเต็มตัวเองจริงๆ มันอาจจะทำให้ให้คุณต้องมองกลับมาย้อน เพื่อที่จะได้คิดทบทวนกับตัวเอง คิวใจตัวเองยังไง ให้เป็นอัศวินไม้เท้านะคะ ซึ่งมีทั้งแรงบันดาลใจ มีทั้งความตื่นเต้น มีทั้งการ active ของตัวเอง เพราะว่าคุณกำลังก้าวข้ามผ่านอุปสรรค ทั้งอุปสรรคความคิด อุปสรรคสิ่งลบๆ แล้วก็เรื่องรอบตัวที่จะเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ นี่คือการจัดการการวางแผนในเรื่องของความคิด แล้วก็ความรู้สึกนะคะ ทุกอย่างเลย ชาวราศีสิงห์ค่ะ เรื่องด่วนจริงๆนะคะ Six of Cups เกิดขึ้นมานะคะ แล้วก็ Nine of Cups เกิดขึ้น The Wheel of Fortune เกิดขึ้น สิ่งที่คุณรอคอยมันเป็นสิ่งที่เกินความคาดหวังคาดฝันที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วง นี้อาจจะต้องมีทั้งพลังใจแรงบันดาลใจใหม่ๆแล้วนะคะ อาจจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองบางอย่างเข้าสู่โหมดแห่งการความสุข อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่หวนกลับมาหาคุณอีกครั้ง อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ย้อนกลับมาหาคุณอีกครั้ง อาจจะมีใครบางคนทำให้คุณรู้สึกมีความสุขมีพลังงานดีๆ เช่นอาจจะมีใครมาจีบมาชอบมาสารภาพรักสารภาพความในใจ หรืออาจจะได้ออกเดทอีกครั้ง หรือว่าได้ say yes กับบางสิ่งบางอย่างอีกครั้งนั่นเอง say yes หรือ say no อยู่ที่คุณตัดสินใจเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ต้องระวังค่ะ มิจฉาชีพทั้งออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์ อย่าเชื่อใจแล้วก็อย่าไว้ใจใครง่ายด้วยนะคะ The Wheel of Fortune ความอุดมสมบูรณ์ความ abundance ชีวิตที่อิสระเสรีที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม The Emperor เมื่อคุณอยากที่จะเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่เป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยมีความอุดมสมบูรณ์เติมเต็มกับตัวเองขนาดนี้ การเติบโตของคุณกำลังเติบโตไปอีกระดับหนึ่ง ไปอีกขั้นหนึ่ง ไปอีก step หนึ่งในเรื่องของการงานอาชีพ แล้วก็การ การชีวิตที่ต้องการเป็นคนที่อิสระเสรีภาพในทุกๆเรื่อง ยืนอยู่ที่เหนือนะคะ เหนือการเป็นตัวของตัวเอง เหนือความคาดหมายของตัวเอง เพราะสิ่งที่คุณกำลังที่จะได้ผลลัพธ์ตอบแทนนั้น มันเกินความคาดหวัง เพราะโชคชะตากำลังพลิกเปลี่ยนให้คุณได้เปลี่ยนไปสู่หนทางที่ดีกว่า อนาคตที่ดีกว่าที่กำลังจะเกิดขึ้น อยู่ที่คุณเลือก อยู่ที่คุณตัดสินใจ อยู่ที่คุณเป็นตัวของตัวเองนะคะ แรงดึงดูดอันมหาศาลอยู่ที่ตัวตนของคุณ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามไม่สามารถที่จะหยุดยั้งการประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในชีวิตของคุณได้ ความรักก็เช่นกันนะคะ ความรักที่จะเจอเป็นความรักที่เขาคนนั้นมีเสน่ห์เหลือเกินค่ะ คุณอาจจะพบเจอใครที่เขาเป็น soulmate ที่เข้ามา อะไรที่รู้สึกว่ากำลังเข้ามาเร็วๆนี้เป็นอะไรที่คุ้นเคยเก่าๆ อยู่ที่คุณตัดสินใจค่ะ อยู่ที่คุณเลือกว่าคุณจะ อะไรยังไงต่อไป จะให้อภัยดีไหม จะเริ่มต้นดีไหม หรือว่าจะยังไงอยู่ที่คุณ บางอย่างคุณอาจจะได้รับได้รับคำตอบจากใครบางคน แล้วคุณได้ตัดสินใจกับชีวิตที่อิสระก็ได้ บางสิ่งที่คุณกำลังที่จะหวนกลับเข้ามาหาคุณในเร็วนี้ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณก้าวข้ามผ่าน อะไรที่มันเป็น บางสิ่งที่ปิดกั้นตัวเองมานานแสนนาน ทำให้คุณรู้สึกเป็นอิสระ โฟลว์ขึ้น มีความสุขมากขึ้น มีพลังงานมากขึ้น อาจจะมีใครเข้ามา support ผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชู ผู้หลักผู้ใหญ่ให้โอกาส ทำนู่นทำนี่ทำงาน หรือทำให้รู้สึกว่าเป็นการเดินทางในชีวิตที่ไกลมากขึ้น อาจจะเดินทางต่างประเทศ เดินทางไกล หรือบางสิ่งที่ไม่คาดคิดคาดฝันที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นเป็นช่วงเวลาแห่งเกณฑ์ที่ดีที่จะได้รู้ ได้ได้ตัดสินใจ ได้วางแผนชีวิตของตัวเองแบบเป็นขั้นเป็นตอนเป็น step ได้ลอง ได้ลงทุน แล้วก็ได้เรียนรู้ เพื่อเติบโตสู่อนาคตที่ดีกว่านะคะ นี่คือข่าวดีแล้วก็อย่าลืมที่จะดูแลสุขภาพด้วย ขอคำตอบค่ะ Meditation brings answer ว้าว ความอุดมสมบูรณ์ ความ abundance ความอุดมสมบูรณ์นั้น เงินทองจะไหลมาเทมา ชีวิตของคุณถูกเติมเต็ม เพราะโชคชะตาพลิกเปลี่ยน ในชีวิตของคุณ ช่วง สาม วันนี้ หรือมันเปลี่ยนแล้ว แล้วคุณกำลังได้รับ Don't stop ลุย เดินหน้าไปต่อ อย่าหยุดค่ะ กับเป้าหมายที่คุณรอคอย มีสมาธิสติกับตัวเองไว้นะคะ แล้วคุณจะได้รับคำตอบในสิ่งสิ่งนั้น ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ